สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากเล่นน้ำตกแล้วค่ะ ได้อิหยังกินค่ะอีใหญ่
หมกปลา หมกปลาคอ
แซบแฮงบ่อีใหญ่
หมกไก่
ม่วนบ่น้ำตกมื้อนี้
มวนมาฮะ พาไปเที่ยวพาจะเที่ยวน้ำตก ม่วนม่วนเลยอ่ะ
ปันขึ้นทุกที่พอแดนแล้วบอก
ดูหันไปดูที่น้ำตกค่ะ
ไม่ ได้ยินข่าวว่าพากันจัดอาหารกี่โต๊ะคะ
สองโต๊ะค่ะนี่โต๊ะที่สามค่ะ
สิกูจะมาสี่รอบ
เออ
สุมนี้ใหญ่ ใหญ่ไปฝนเสาใหญ่ขึ้นมาพระเนี่ยพอโดน หอบไปอีกแล้ว
หัวสั่นอีกแล้วหอบอีกแล้ว
สรุปทางย่างนี่มีแต่ ซุมนี้
ดูน้ำตกที่เล่นนะฮะ
อันนี้น้ำตกค่ะน้ำตกโบราณ
โอ้โห น้ำสวยมากค่ะ น้ำสีใสมากเลยนะคะ
น้ำตกมรกต
ค่ะ น้ำตกกำแพงเพชรค่ะ ลูกเอฟนะคะแปรงฟันนะคะ
ล้างหน้านี่แหละล้างหน้ายาว
โอ้ยนัวนะลูกนั่นนัวดีร่างโลดนัวคือกัน
ไม่ก็ไม่เอาสายยางหุ้มหน้าไปเลยล่ะ
ป้าดโบราณซะเนาะใหญ่น้องคุณคุณคือน้ำแอง
กูนึกว่า
เป็น เบอร์ไว้โกเบอร์ถักสบาย
แซ่บเด้อ หมูเข่าเด้อ
หมกปลาอุ้ยหมกปลาเลือดมากวันนี้
หมก ปลาคอ
คือเดอะเบส
เออ อันนี้ลูกหมู
ค่ะโอ้ยน่ากินมาก
อันนี้คือลูกหมู
ค่ะ
ครับ
เอาใส่ปาก
เออเมื่อกี้ไม่ได้กินข้าวเลย
รสต้มไก่เลย แซ่บ
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ไหม
เก็บเนื้อธรรมชาติให้จู
เอาเนาะ เสริมความแซ่บไหม
แซ่บอร่อยจริงๆ
กินสองยกเลยพี่น้องจนก็กินหมกปลากันมาหันกับคุณแม่อรดีค่ะ
แซ่บ มันลงจิต
อรดีมันคือมะม่วงสุกนะ
อร่อยอร่อยนะ
แซ่บ รถแล่นพูดสิไปเอาก็ไปเอาเลย
ฟิวอ่ะ
รถ
รถฟิว
บ่
ดีนะที่รถเกียวปิ้นไม่อีกอ่ะ
กินเลยกินใจเลย
บ้ามเลยบ่
แมน
มาอีกเด้ออย่าลืมเด้อ เพราะว่า
มาอีกเด้อเดือนธันวาแม่
นี่ใดมาผ่านมานี่มาเลยกินตอนรับเต็มที่ บ่ต้องยาก
นั่น ได้เลย
อยู่บ้านเนี่ย
แซ่บ นี่
ว่าถูก
แม่หิวข้าว แม่ไม่ได้กินกับหมู แม่เฝ้า
กวบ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 
ที่ออกมาแล้ว
กวบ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 
แล้วที่ออกมาแล้ว
อยากจะรู้ยายแบงค์ไปหิวมาจากไหน
เรากินสามยกสี่ยกก็ได้เลยพี่น้อง มีแต่ยกไปซื้อแต่มันได้กิน ยกหนีฝน
บอ ยกอยู่เด้ ยกหนีเขายกหนีนี่ ถ้าไปรุน
บรรยากาศดีนะคะพี่น้องก็เป็นข้างหน้าบ้านนะคะ
น้ำกูให้
แซ่บบ่น้ำ น้ำในอ่าง ตักมาให้แม่จะขันแน่ ตักแม่จะขันนึง ตักมาให้แม่จะขันแน่นั่น น้ำนั่น
ใส่แต่
กูบอกแล้วอย่าห้ามเปิดเนี่ยเปิดแล้วแดกเอาไม่หมด ห้าว
มันขึ้นรถ
แซ่บหลาย
เออ
ไปได้เสื้อมิกกี้เมาส์มาใส่มาใส่
นะ
ซื้อมิกกี้เมาส์มาใส่มาใส่
ตั้งแต่ปีที่แล้วบ่
ป๊าดเป็นตะเกาเลย
บ่าวมากันยังเห็นอีบ่าวมายัง
คักคักคัก รู้หมูนะคะ
โอ้ยแค่ไปเก็บเคียง
อร่อย อันนี้ลูกหมูสุกนะ ไม่หมูดิบ มันจะมีลูกหมูดิบกับลูกหมูสุก
กบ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 
มันไม่ได้กินรสชาติแบบนี้นะ
กูชอบเอฟเฟกต์
คือมันยัง ช่วงเนี้ยถ้าไปช่วงเนี้ยถนนมันลื่น
ก็ลื่นหรอก
บ่ลื่นดอกบ่อยากไปจริง
มาแต่อย่าไป
อยากไปบ่ลื่นดอก
<laughs> ว่าลื่นหรอกว่าแต่อย่าไป
ตั้งมือ
บ่จ้า ว้า ติ๊บข้าว
ติดนะ
ไป
ติ๊บข้าวใหญ่ค่ะ
ถ้ามันอร่อยนะ
แซ่บหลายบ่เจ๊
อร่อยอยู่แต่ว่าฉันไม่ อันนี้ไม่
ใช่น้ำค่ะค่อยอัดนะ
อะไรอ่ะเขาเรียกใบอะไรนะ
ใบมะยม
ใบมะยมโมแมน ใบยอ
นั่นดิใบยอนดิ นี่ต้น
นั่นแหละ
นี่ใบยอแซ่บแซ่บเลยเนี่ย ใบมันเนี่ยเอามาลวกกับตำบักหุ่งค่ะแซ่บ พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไปสมิสกอนเด้อเดี๋ยวจะลงให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพจจวงจันทร์ฟันสลายแล้วก็เพจแม่นมแบงค์แล้วก็สายซูมแล้วก็แอนอรดีนะพี่น้อง บ๊ายบาย